ฝึกกำเนิดพลัง ฝึกฝน วารีสงบ วันแรกแต้มตัน ทำยังไงจัดทีมอะไรแบบไหน เดี๋ยววันนี้มาแนะนำกันครับ เอาล่ะครับ ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนประจำช่องจานแจ็ค WineNight Gamer กันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับกิจกรรมของหมาลมนะครับ กิจกรรมที่สอง ฝึกฝนพลัง ในวันแรกจะเป็นฝึกฝนวารีสงบนะครับ โดยวันนี้เนี่ยอาจารย์ได้แต้มตันเลยนะ แต้มตันจะอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบห้า แต้มนะครับ เดี๋ยวดูว่าตอนนี้อาจารย์ใช้ทีมอะไรอยู่นะ ก็เป็นคำแนะนำละกันสำหรับใครหลายๆคนนะครับ นี่คือหน้าตาของทีมที่อาจารย์ใช้นะครับ โดยเงื่อนไขเราได้แต้มเพิ่มของด่านนี้นะ ก็คือ หนึ่ง วิญญาณจารย์ลง แปด คนบวก ห้า คะแนน วิญญาณจารย์ตายน้อยกว่า สอง คนบวก ห้า คะแนน ทั้งทีมสูญเสียเลือดรวมกันน้อยกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะได้รับอีก ห้า คะแนนนะครับ โดยมันบอกว่าอย่างเงี้ยน่ะทำให้เราเนี่ยต้องพยายามอย่าให้เสียเลือดเยอะ ไม่งั้นเดี๋ยวเราไม่ได้แต้มคะแนนนะครับ นี่คือทีมที่จารย์ใช้นะครับ อาจจะไม่เหมือนหลายๆคนนะ ทีมจารย์เป็นราคาประหยัดนะครับ เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะมีกันเกือบทุกคนแล้ว ไม่มีมารอสูรก็ได้นะครับ ไม่มีมารอสูรลงเป็นตัวอื่นได้เลย จะลงเป็นตัว damage เพิ่มอีกหนึ่งก็ได้นะครับ เป็นอ้วนไฟเป็นจูชิงได้หมดเลย หรือจะลงเป็นกระทาฟื้นฟูแทนก็ได้ครับ แต่จะเลือกใช้มาเป็น มารเฉยๆนะครับ เบญจมาศ แล้วก็พวกหัวหน้าเนี่ยน่าจะมีกันทุกคนอยู่แล้วนะ ตัวเกลือๆแต่โคตรเก่ง <laughs> นี่ครับทางด้านของวงแหวนนะครับ สองหนึ่งหนึ่งสอง ปอกหางเล็ก หนึ่งหนึ่ง สองสอง ความจริงใช้ หนึ่งหนึ่งหนึ่งสอง ก็ได้นะครับ นี่ เอามาบัฟคิ สองหนึ่งสองหนึ่ง ครับ หวยหน้าเป็นจานเอาเป็น สองสองสองหนึ่ง นะครับ คือความจริงเนี่ยมันไม่ค่อยได้โฟกัสอยู่แล้ว เพราะว่าไม่ค่อยได้ใช้ทักษะที่หนึ่งนะครับ ใช้แต่สองกับสี่ มาศูนย์หนึ่งหนึ่งสองหนึ่ง เออ อันนิ่งนะครับ สองหนึ่งสองหนึ่ง เอาเกตต่อเนื่องนะครับ แล้วก็สูตรขาว สองหนึ่งสองสอง ไป เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูเลยว่าเล่นแบบไหนนะครับ กิจนี้เนี่ยเป็นกิจนับรอบนะครับ ไม่ใช่นับเวลา ดังนั้นเล่นมือเอาก็ได้นะ ถ้าอยากชัวร์นะครับ แต่ว่าจารย์จะเล่น auto แต่รอบแรกจารย์จะเล่นมือนะ <laughs> เดี๋ยวลืม buff เบญจมาศนะครับ อ่ะ buff มาละศูนย์ครับ หน่วยหน้าตีปกติ อ่ะตีตีบาดเจ็บสาหัส ให้เกียรติเบญจมาศครับ buff ขึ้นมา buff ขึ้นมา จารย์ลืมเปิดเสียง โอเค เสียอู่ยิง ตัวนอกครับ แล้วก็ถังซาน ใช้ปัดระเบิดลูกปลายครับ เคลียร์ทั้งหมดไปเลย buff ขึ้นมาครับ จากนั้นมานาศูนย์ก็ buff ทักษะ damage เสียวอู่ทักษะสี่ครับ
众生。
อานิ่งตีธรรมดา ได้เลือดนะครับ อันนี้ก็ยิงไปเลย เบญจมาศก็ยิงครับ เสี่ยวอู่ก็ยิงครับ ถังซานตีธรรมดาไปก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็กด auto เลย auto ทักษะนะครับ มานาศูนย์ auto นะ แต่ว่าเราต้องจิ้ม จิ้มการให้ทักษะของอันนิ่งเอ้ยโอ้โห ไม่ทันครับ เมื่อกี้ถือว่าไม่ทันนะ พยายามให้เกรดแบบไม่ซ้ำตัวนะครับ ที่เหลือก็ตามด้านล่างเลยที่จาร auto ไว้ มัน auto ทางด้านของหวยหน้าทักษะสี่นะครับ แล้วก็เบญจมาศ เสี่ยวอู่ ถังซานเป็นพายุเข็ม ทักษะหนึ่งของสูตรขาวครับ อันนี้ ให้อันนิ่งจิ้มไว้นะ จิ้มสีฟ้าๆไว้นะครับ นี่ ให้เกรดแบบไม่ซ้ำตัวนะครับ แล้วก็เอามาให้ที่สูตรขาวครับ พยายามให้เกรดแบบไม่ซ้ำตัวเราจะได้เกรดทั้งทีมในช่วง late late ดีมากเลย
地狱魍魉，吝狼之威，暴雨梨花阵，落雨为刃。
ทำ damage เรื่อยๆครับ อ่าเห็นไหม แล้วก็ให้กับหัวแฉกครับ ครบสี่ตัวเนี่ย ทักษะรูปแบบกิเลนหรือว่าทักษะสายสองของอันนิ่ง มันจะให้เกรดแบบทั้งทีมเลยนะ ดีมากๆครับ อีกอย่างหนึ่งเนี่ย เวลาเล่นอันนิ่งแบบอย่างเงี้ย ทำให้หัวหน้าใช้ buff damage ซ้อนทับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ไวขึ้น ถือว่าดีมากครับ
野性的力量。
แล้วก็ตีต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เนี่ยไม่มีอะไรแล้ว เรากลับมาจิ้มให้เบญจมาศครับ มันจะได้เป็น buff damage ให้กับเบญจมาศนะครับ อันนี้เป็นทีมที่ก็เรียกว่าสายประหยัดจริงๆนะ ตัวละครทุกตัวเนี่ยทุกคนน่าจะจับต้องกันได้แบบง่ายๆเลยครับ นี่ ยิงครับ ยิงครับ
万圣一念
อย่างที่บอกนะครับว่าไม่มีมานาศูนย์ไม่เป็นไรนะ ใช้เป็นพวกคาถาฟื้นฟูหรือว่าเซียงๆก็ได้นะครับ
你的影子已
เหลืออีกสิบแปด turn แต้มเราเนี่ยสองร้อยเก้าแต้มแล้วนะครับ
暴雨梨
แต้มตันแล้วนะ สองร้อยเก้าแต้ม อ่ะ สองร้อยสิบแต้มครับ ตายพอดี นี่ครับ บวกอีกสิบห้าแต้ม สองร้อยสิบแต้ม บวกสิบห้าแต้ม เป็น สองร้อยยี่สิบห้าแต้ม ก็ตันเรียบร้อยครับ เป็นไง ไม่ได้ยากเลยนะครับ ใช้เวลาดีขึ้นด้วย อันดับขึ้นมาอันดับสิบหกด้วย นี่ หน้าตา หน้าตาของทีมที่สายประหยัดครับ ความจริงอ่ะ อย่างที่บอกนะครับ ไม่มีเวลาศูนย์คาถาฟื้นฟูเซียงเซียงใช้ได้หมด ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องกังวล ไม่ต้องซีเรียสเลย ที่เหลือเนี่ยน่าจะมีกันหมดแล้ว แต่สำคัญก็คือต้องมีพายุเข็มนะครับ ถ้าไม่มีเนี่ยใช้หน้าไม้จูเก๋อได้นะ สำหรับใครหลายๆคนที่ไม่มีนะครับ นี่ใช้หน้าไม้จูเก๋อได้นะครับ แต่ว่า damage เนี่ยมันจะ ได้มากได้น้อยอ่ะเดี๋ยวลองลองใช้ให้ดูเลยอ่ะ หลายคนบอกมีแค่หน้าไม้ครับ มีแค่หน้าไม้ก็ลองใช้ให้ดูได้เหมือนกัน หากกำลังมองหาร้านเติมเกม Douluo Dalu สัประยุทธ์วิญญาจารย์กันอยู่ จานแจ็คขอแนะนำร้านจูนปิโกแพ็ครายเดือนสุดฮิตอย่างแพ็คไส้กรอกก็เพียง เก้าสิบ บาทเท่านั้น หรือจะเป็นแพ็คโกในระดับขึ้นมาก็เพียง สองร้อยยี่สิบ บาท สายสุ่มกาชาใบสุ่มแพ็คใหญ่ก็คุ้ม หรือจะเป็นสายเติมเพชร สามพันเจ็ดร้อย บาท เติมผ่านร้านเพียง สามพันสามร้อย เท่านั้น ถูกกว่าเติมเองแน่นอน สะดวกรวดเร็ว ร้านจดทะเบียนอย่างถูกต้อง มั่นใจได้กับเครดิตหลักล้านในการบริการมากกว่า สี่ ปี ไม่มี refund แน่นอน อย่าลืมคิดจะเติมเกมนึกถึงจูปิโกลิงก์อยู่ใต้ description เกมอื่นๆทางร้านก็มีให้บริการนะครับ ไหนๆมาแล้วเนาะ ก็ลองให้ดูไปเลย อย่างที่บอกครับรอบแรกเนี่ย เล่นมือครับ ชัวร์สุด อ่าตีไม่ติดด้วย ให้เกตมานะครับ บัฟขึ้นมา
凋零的花瓣，陪葬吧。
ยิง
来陪小五玩游戏吧。
ระเบิดลูกปลาย
如此，当以雷霆
สุดขาว
风急袭。
ออโต้ครับ
这么轻易就
แล้วก็ให้กับหัวหน้า
你逃得
อย่าลืมเปลี่ยนนะ อย่าลืมเปลี่ยนเรื่องเกรดนะครับ เราต้องเปลี่ยนเกรดการให้นะ ไม่ให้ซ้ำตัวนะครับ ที่เหลือก็เหมือนเดิมเลย ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
机关不尽，克
ลืมเปลี่ยนเป็นหน้าไม้ โอเค เสียพลาดไป turn นึงไม่เป็นไรครับ อ่ะ ให้เกรดครับ เรียงลำดับคือให้เกรดมา ให้เกรดหัวหน้า ให้เกรดสูตรขาว แล้วก็ให้เกรดหัวแฉกนะครับ หลังจากนั้นก็กดให้กับ เบนจาม่าได้เลย
你逃得
เดี๋ยวมาดูกันครับว่าหน้าไม้จูเกิดเนี่ยทำ damage ได้มากน้อยแค่ไหนในกิจกรรมนี้นะครับ
如此，
ลองให้ดูกันเลยนะ
为刃。
服从我。
ตึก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 
转吧。
อ่า ให้เกียรติเสร็จแล้วก็เปลี่ยนไปให้หัวแฉกครับ
诸葛神弩，地狱魍魉，让风吹野性的力量。机关不
这么轻易就被冻住了。
诸葛神弩，
骑兵永业，魅惑众生。
万鬼哭嚎，万圣
จังหวะนี้ก็เรียบร้อยครับ กลับมาให้กับเบนจาม่า ยิง ใช้เท่าที่มีนะครับ เขาเรียกว่า ใช้ของเท่าที่มีทุกตัวก็ได้เกรดทั้งทีมนะครับ ตอนนี้
雷霆
เรื่องเกรดไม่ต้องห่วงครับ เหลือกินเหลือใช้ ยิงครับ ยิงครับ เฮ้ย
你逃
หน้าไม้จูเกิดดับ มันทำ damage ได้ดีนะ
诸葛神弩，
ไม่ใช่ว่าน่าเกลียดเลยนะ เผลอๆไม่ทำ damage ไวกว่า นั่นอีกวะเนี่ย นี่ครับร้อยแปดสิบเก้าแล้วครับ
为什么不敢直视我？
อันนี้หน้าไม้จูเกิดนะครับ บอกไว้ก่อน เดี๋ยวจะหาว่าโม เดี๋ยวหาว่าจานแจ็คโม แอบสลับอาวุธหรือเปล่า ดูการยิงก็รู้แล้วนะครับ ไม่รัวนะครับ ยิงทีละนัด
地狱魍魉，
ยิงครับ เป็นไง ทัศนียภาพ กว้างไกล
暴雪将至。
อ่า เรื่องฮิลครับ งั้น อันนิ่งกดมาเป็นทักษะที่หนึ่งครับ
魅惑众生。
เอาเรื่องเลือดกลับมาให้ทีมก่อน เดี๋ยว เดี๋ยวเสียแต้มทางด้าน ห้าแต้มนะครับ
你的影子已经背叛了你。
แต่มีอันนิ่งอยู่เรื่องฮิลมันชิลๆอยู่แล้วนะครับ ไม่ได้ซีเฟียสซีเรียสอะไรเลย
你逃得掉吗？流转吧。
นี่ได้เกรดทั้งทีมครับ เกรดเหลือกินเหลือใช้ครับ แต่ทำไมหวยหน้าถึงไม่ปล่อยทักษะที่สี่ เป็นอะไรหรือเปล่า สองร้อยแต้มนะครับ เป็นไง บวกอีกเป็น สองร้อยสิบห้า แต้ม ห่างจากท็อปเพียงแค่ ห้า แต้มเท่านั้น ก็ถือว่าไม่เร็วเลยใช่ไหมครับ สำหรับ หน้าไม้จูเก๋อนะครับ อย่างน้อยเนี่ยทำคะแนนเก็บของรางวัลได้สบายๆนะ ถึงแม้ห่างแค่ สิบ แต้มไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรนะ ถือว่าดีมากๆแล้วนะครับ การที่มีอาวุธลับอยู่ ถึงใครที่ดวงกุดมีแค่หน้าไม้จูเก๋อก็หยิบมาใช้ อันนี้บอกไว้ก่อนนะครับว่าหน้าไม้จูเก๋อจานเพียงแค่ ห้า ดาวเหลืองเท่านั้น หรือ สี่ ดาวเหลืองวะ สี่ ดาวเหลืองนะครับ ถ้าใครเนี่ยปั้นขึ้นดาวแดงจานว่าแต้มตันได้ ถ้าขึ้น หนึ่ง ดาวแดงหรือว่า ห้า ดาวเหลืองก็อาจจะตันได้นะ มันก็แรงเพิ่มขึ้นอีกนะครับ แล้วก็บวก สามสิบ นะ ตอนนี้มันบวก สามสิบ ได้แล้ว แต่จานยังไม่ไปตีบวกนะครับ <laughs> จานยังลีลาอยู่นะ มันสามารถบวก สามสิบ ได้แล้ว และถ้าทำหนึ่งดาวแดง หุ้ย ตีคนที่มีเกาะแรงขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สุยปิงเอ๋อใช้เกาะน้ำแข็งนะครับ อันนี้บอกไว้เลยนะ ใช้ได้นะครับ อย่าลืมไปใช้กันล่ะ ก็ขอให้สนุกกับกิจกรรม แล้วก็เก็บแต้มของรางวัลกันไปเยอะๆนะครับ เดี๋ยวคลิปพรีวิวของกิจกรรมนี้เดี๋ยวค่อยออกทีหลังละกัน จานทำแล้วก็ออกไปทำงานนะครับ เลยตื่นมาทำให้ก่อน Good luck have fun นะครับ ขอให้เป็นวันที่สนุกของทุกคน กวาดรางวัลกันให้เรียบ เก็บรางวัลกันให้ใหญ่ให้เหลือ ให้ จี เอ็ม มันจนกันไปเลย บ๊ายบาย